สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับศราวุฒิ พระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้มาเป็น อี พี ที่ห้าสิบสองนะครับองค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับพี่ๆองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบหรือสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ห้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ องค์ละห้าร้อยรวมส่งทุกรายการนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่สองเป็นพระชัยนะครับพี่ๆพระชัยเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นเกล็ดกระดี่อย่างนี้เลยนะครับทองเหลืองเก่าๆนะครับไม่ทราบที่ไหนนะครับพี่ๆเป็นพระชัยไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเก่าๆเลยนะครับ รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับลงรักปิดทองแบบนี้นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นรายการที่สี่นะครับพี่ๆ รายการที่สี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเอ้เหรียญหลวงพ่ออีนะครับพูดผิดนะครับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ วัดสัตหีบนะครับ นะครับขอบกระบอกแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับรายการที่สี่นะครับ
แต่ก็ทำงานนี่แหละค่ะ แต่ก็คือว่า อย่างตรงประวัติของคุณที่เห็น
ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ
ขอไปขายให้คนอื่นดีกว่า
เหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่ห้านะครับ
รถของฉัน
ขอบกระบอกแบบนี้นะครับ รายการที่ห้านะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อปากก้านะครับ ขอบข้างนะครับ
ทำไมอะ
ด้านหลังแบบนี้นะครับพี่ๆ
จริงเหรอไม่โกรธเลยเหรอ
เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับรายการที่หกนะครับ
แต่ก็บอกว่าน่ารักนะ
ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระวัดอนงนะครับพิมพ์สองหน้าแบบนี้นะครับพี่ๆ พระวัดอนงนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับขอบข้างแบบนี้นะครับห่วงน่าจะเป็นเชื่อมนะครับ <coughs> รายการที่แปดนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นะครับขอบข้างนะครับ รายการที่แปดนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับ เป็นเหรียญลงยานะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยานะครับ องค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับพี่ๆรวมส่งนะครับ องค์ละห้าบาททุกทุกรายการนะครับ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับรวมส่งนะครับปลายทางก็มีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ขอบข้างแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ คมๆสวยๆมีจานด้วยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ด้านหลังก็มีจานอย่างนี้นะครับ ขอบข้างนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ รายการที่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ๆพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆชอบสนใจโทรมาก่อนได้นะครับศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง ห้า สอง สอง เจ็ด หนึ่งนะครับ หรือถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไอ ดี ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ รายการที่สิบสามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ รูปหล่อวัดไร่ขิงนะครับรายการที่สิบสามนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ รายการที่สิบสี่เป็น ปู่ทิมไม้แกะนะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ทิมไม้แกะนะครับ นี่นะครับมีจานนะยันล่างนะครับ เป็นเนื้อไม้แกะนะครับไม้แกะหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆรายการที่สิบสี่นะครับ หลวงปู่ทิมไม้แกะนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สิบห้านะครับเป็นปิดตาวัดห้วยจระเข้นะครับพี่ๆมีจานอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ รายการที่สิบห้านะครับปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ รายการที่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ศรีสวยๆเลยนะครับ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับพี่ๆ เหมือนเลี่ยมเลนนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่สิบหกนะครับเหรียญหลวงปู่ศรี ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะครับ เหรียญพระพุทธชินสีนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ องค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เหรียญคมๆสวยๆเลยนะครับพระพุทธชินสีนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพร้อมกรอบแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ พร้อมกรอบแบบนี้นะครับเนื้อปากก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับพี่ๆ พร้อมกรอบแบบนี้นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับพี่ๆพร้อมกรอบแบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พร้อมกรอบแบบนี้นะครับพี่ๆ องค์ละห้าร้อยทุกรายการนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อทาพร้อมกรอบแบบนี้นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหนุมานนะครับ เหรียญหนุมานพร้อมกรอบแบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับเหรียญหนุมานนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นกะลาแกะนะครับ พลาสติกไม่มีนะครับใส่กรอบแบบนี้นะครับเปิดหน้าหลังแบบนี้นะครับเก่าๆเลยนะครับ กะลาแกะนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆปิดตาหลวงพ่อแก้วพร้อมกรอบแบบนี้นะครับ ราคานี้นะครับราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับชิ้นละห้าร้อยทุกรายการนะครับพี่ๆ ผมอาจจะไลฟ์หลายวันหน่อยนะครับพอดีไม่ค่อยว่างติดงานนะครับ ถ้าวันไหนว่างก็มาไลฟ์ให้นะครับราคาแบ่งปันนะครับทุกรายการองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอนะครับกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆเลี่ยมแบบ ใส่กรอบแบบใส่ได้สามห่วงเลยนะครับมีสามห่วงแบบนี้เลยนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับพร้อมกรอบแบบนี้นะครับพี่ๆ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเก่าๆแบบนี้เลย ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ พร้อมกรอบสวยงามแบบนี้นะครับพี่ๆกรอบสวยๆเลยนะครับ ราคาก็สวยนะครับชิ้นละห้าร้อยทุกรายการนะครับพี่ๆคนไหนมาช้าอาจจะอดได้นะครับพี่ๆราคานี้นะครับพร้อมกรอบทุกอันนะครับ ตามรูปทุกรายการนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าลงยาอย่างนี้นะครับ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆ วันนี้ผมมีพระให้พี่ชมทั้งหมดสามสิบรายการนะครับรายการละห้าร้อยทุกรายการเช่นเคยนะครับ พี่ๆคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วผมขอขอบคุณมากนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ